มาครับวันนี้ เราได้ปลาเผาร้านดัง ย่านเพชรเกษม 77 นะครับ มาลองชิมกัน มาเปิดรายการอย่างเป็นทางการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการป๋าบอล channel มาครับวันนี้ ปลาเผารสเด็ด ย่านดัง 77 แล้วก็ส้มตำนะครับ ส้มตำสูตรนี้เค็มเผ็ด ไข่เจียวร้อนๆนะฮะ มาจวดกันก่อน ส่วน หวานนุ่มชุ่มคอ มา น้ำจิ้มเขาจะมีสองแบบนะฮะ ซีฟู้ดกับแบบถั่ว เราจะลอง ไปซื้อมาหลายรอบนะครับร้านนี้ร้านเขาดังอยู่อร่อยอร่อยใช้ได้ <laughs> มาขออนุญาตใช้มือนะครับ นี่ดูเนื้อปลา นี่ ขาวจั๊วะ กินน่ากิน มาครับ อันนี้จะเป็นชุดเมี่ยงนะครับ จะเป็นชุดผัก อยู่ในก็คือซื้อปลาจะได้แถมผักฟรีนะครับ 1ชุด เราต้องห่ออย่างนี้นะ วิธีการนะครับ ใส่ผักต่างๆนานาของเรา ก็ใส่เนื้อปลาเข้าไป ตามด้วยน้ำจิ้ม ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มถั่วตัดนะครับ ซีฟู้ดนะครับปนกัน ถึงจะอร่อย ลุยขอคารวะ อร่อยละมุน อร่อยมาก น้ำจิ้มดีอ่ะ เอาสองตัวนี้ผสมกันนะ อร่อยเลย ไปลองดู search ดูนะครับ ใน Google ลองส้มตำนะ นี่ครับ มา ทำอย่างนี้มันจะเข้าถึงรสชาติ ส้มตำก็เด็ด สุดยอด ไข่เจียวด้วย นะ เลย อร่อย ยอด อร่อย ปลาเนื้อหวานมาก ไม่คาวเลย นี่ก็ข้าวเดี๋ยวเบิร์ด ไป ลองทำดู เอ้ย ลองไปซื้อดูนะครับ เพชรเกษม77นะ แล้วก็มาปากซอยอยู่ประมาณ15 เมตรอยู่ซ้ายมือ บิ๊กบอสเมี่ยงปลาเผาเพชรเกษม77ไปเจอกัน